คนแรกในพรีเมียร์ลีก จัสติน ไคลเวิร์ต กดแฮตทริกจากจุดโทษ จัสติน ไคลเวิร์ต ตัวรุกชาวเนเธอร์แลนด์ของบอร์นมัธ เป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำแฮตทริกจากการสังหารลูกจุดโทษ หลังจากช่วยต้นสังกัดบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 4-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยประตูจากจุดโทษทั้ง 3 ลูกของไคลเวิร์ตเกิดขึ้นในนาทีที่ 3 18 และ 74 ซึ่งเป็นประตูที่ช่วยให้บอร์นมัธขึ้นนำคู่แข่ง 1-0 3-1 และ 4-2 ส่วนอีกหนึ่งประตูได้มาจากมิลอส เคอร์เคส เป็นผู้ทำประตู 2-1 นาทีที่ 8 นอกจากนี้ในเกมเดียวกัน เอวานิลสัน หัวหอกชาวบราซิเลียน ยังกลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่สามารถเรียกจุดโทษได้ถึง 3 ครั้งในเกมเดียวกันอีกด้วย ส่องโปรแกรมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เตะ 9 นัดในเดือนธันวาคม รูเบน อาโมริม กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นำทัพปีศาจแดง เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ด ถล่มเอเวอร์ตัน 4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้ อาโมริม นำแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ลงเล่นไปแล้ว 2 เกม ยังไม่แพ้ใคร โดยประเดิมด้วยการออกไปเสมออิปสวิชทาวน์ 1-1 ก่อนกลับมาเปิดบ้านเฉือนชนะโบโดกิม 3-2 ในถ้วยยูโรปาลีก อย่างไรก็ตาม กุนซือชาวโปรตุเกสจะต้องพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ลงเล่นทุกรายการถึง 9 นัด ในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งจะต้องเจอคู่แข่งทีมใดบ้าง ไปฟังครับ วันที่ 1 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน วันที่ 4 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก บุกไปเยือนอาร์เซนอล วันที่ 7 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ วันที่ 12 ธันวาคม ลงเล่นเกมยูโรปาลีก บุกไปเยือนวิกตอเรียพัลเซ่น วันที่ 15 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก บุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันที่ 19 ธันวาคม ลงเล่นเกมคาราบาวคัพ รอบก่อนรองชนะเลิศ บุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันที่ 22 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธ วันที่ 26 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก บุกไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ วันที่ 30 ธันวาคม ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล